สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางบ้านทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมก็มาอยู่ในช่องของมาวิน Channel นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็มาอยู่ที่ศาลเจ้าพ่ออ่างคำนะครับท่านผู้ชม วันนี้ผมมากับป้าต่อยนะครับ เพราะว่าไม่รู้เป็นยังไงนะครับ วันนี้อยากสิมาไหว้ปู่อยากสิมาไหว้เจ้าพ่อเพิ่นนะครับท่านผู้ชม ที่ศาลเจ้าพ่ออ่างคำแห่งนี้ ผมไม่ได้มานานแล้วนะครับ ไม่ได้มาหลายงวดแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเข้าพรรษานะครับ ก็วันศีลวันพระกลับไปทำบุญที่วัดนะครับ มื้อนี้ผมกับป้าต่อยตั้งใจอย่างแน่วแน่เลยบ่ฮู้คิดจังไดนะครับ อยากมาหาปู่อยากมาหาเจ้าพ่อเพิ่นก็นำของมาเซ่นไหว้มากราบไหว้เพิ่นนะครับ ดอกไม้ธูปเทียนพร้อมด้วยสิ่งของสิมาไหว้เพิ่นนำนะครับ แล้วก็ขอมาขอเพิ่งบุญบารมีนำเจ้าพ่อเพิ่นนำนะครับ เพราะว่าศาลเจ้าพ่ออ่างคำตรงนี้เลขเคยเข้าหลายครั้งนะครับ หลายงวดแล้วนะครับ แต่ก่อนที่เคยมานะครับ เคยมาขอโชคลาภนำเพิ่นก็มีงวดหนึ่งนะที่เคยมาเสียงอะไรไม่รู้เสียงอะไรนะครับเสียงหมูป่าขวขากขวากอะไรเหมือนคนมาหาเก็บเห็ดไม่แน่ใจนะครับ เคยเคยมีหนังมาฉายตอนกลางคืนนะครับ ถวายให้กับเจ้าพ่อท่านนะครับ หนังกลางแปลงนะครับวันนี้นะครับ ผมกับป้าต่อยก็มาขอโชคลาภหาแนวทางนะครับเลขเด็ดของวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับไปเดี๋ยวเข้าไปด้านในด้วยกันนะครับ ไปสักการะกราบไหว้เจ้าพ่ออ่างคำก่อนนะครับโอเคครับนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเข้าไปด้านในด้วยกันนะครับ เพื่อไปเตรียมสิ่งของไปสักการะกราบไหว้เจ้าพ่ออ่างคำนะครับเอาบอกเห็ดต่อย
แม่น
โอ้เห็ดออก เห็ดอะไรเนี่ย
เห็ดข้าวไข่เห็ดไข่
เห็ดไข่
นะคะ ออกเป็นหมู่เลยค่ะ
เอา แล้วเห็ดไข่อะ
ก็เห็ดไข่นี่แหละเห็ดไข่
เห็ดไข่ ไม่ถามว่าเห็ดไข่
บอเห็ดเขาไข่
ถามว่าเห็ดอะไร
เออเห็ดไข่
ไม่ใช่ว่าถามว่าเห็ดอะไร
เห็ดเขาไข่เขาเอิ้นนะ
อ๋อเห็ดเข้าไข่นึกว่าเห็ดไข่โอ้เห็ดต่อยเจ้าก็ได้
เออ ก็เห็ดไข่เนาะ
อืมก็เห็ดไข่ล่ะ
แม่น
เห็ดเจ้าบ่
เออ
อืมบ่โอเห็ดเขาไข่นะครับนี่ท่านผู้ชมงวดนะครับ เลขมักจะออกตรงตรงนี้นะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยว
มาหาเลขกับว่าพอเฮ็ด
อืมมาพ้อเห็ดหมานแล้ว
อืมหมานทั้งเฮ็ดทั้งเลขสามโตตรงๆเด้องวดนี้เจ้าพ่อเอ้ย สาธุสาธุไปจะได้เตรียมดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ไปสักการะกราบไหว้เจ้าพ่อท่านนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีอีกรอบนะครับเอฟ ซี ทางบ้านทั้งสองช่องเลยนะครับผม
ค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ
ก็นะครับวันนี้ถือว่า
หมานเด้
ตั้งใจมาน้ำ <laughs> ตั้งใจนะครับ ตั้งใจเดินทางมาหาเจ้าพ่ออ่างคำโดยตรงนะครับ เพราะว่างวดที่แล้ว น้องน้ำกับน้องปุ๊มานะครับ เลขขับพื้นเขานะครับท่านผู้ชม
แม่น
แล้วก็งวดนี้ไม่รู้เป็นไงผม ผมจังอยากมาหาเผินน้ำนะครับมือ มือนี้วันนี้ผมมากับป้าต่อยนะครับ
บ่ได้มาโดนแล้วเนาะถือว่ามาโดนคักน่ะ
บ่ได้มาหลายงวดแล้ว นะครับ
แต่ว่า
ครับ
จำได้คือตอนนั้นที่มาถ่ายคลิปยามคืนมากับพ่อทองแลกับมาวินเนาะ
อืม
มาพ้อ เขาจ้างหนังมาให้ผีเบิ่ง
อืมมาฉายหนัง
ถ้าซ้ำจ้างหนังมาให้ผีเบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมโน่นนี่น่ะ ยามมื้อคืนบ่มีผู้ใดกล้ามา
อืม
บัดทีนี้จ้างหนังมาให้ผีเบิ่งจ้างหนังเรื่องใด แม่นาคพระโขนง
เออ
คนนั่งเบิ่งอยู่คนเดียวท่านผู้ชม
บ่ฮู้ว่ามันคนบ่วุ้น
ไปเบิ่งย้อนหลังก็ได้คลิปของป้าต๋อย
อืม
เจ้าพ่ออ่างคำสายหนังจ้างหนังให้ผีเบิ่งนี่ล่ะ
อืม
บ่รู้ว่าแม่นคนบ่แม่นคนเดี๋ยวเบิ่งมันพอไอ้มืดสุมลาวเนาะมันมันเป็นดำคุ้มมุม เดินนี่ก็เดินใหญ่อยู่จอหนังก็จอใหญ่อยู่ตั้งอยู่บัดทีนี้คนนั่งเบิ่งผู้เดียวเอานอกนั้นเป็นอิหยัง
อืม
ให้คิดเอา ให้ท่านผู้ชมคิดเอา
นะครับ ก็วันนั้น วันนั้นมา ไม่รู้ว่ามีหนังกลางแปลงด้วยนะครับ
อืมบ่รู้
เพราะผมมากลางคืน มากับพ่อทองแหล่ด้วยเนาะ
แม่น
พ่อทองแหล่กับป้าต้อยนะครับ ผมมากันสามช่อง มาเจอพอดี นะครับ วันนั้นเลขเขาอยู่ด้วยเนาะพี่ต่อย
แม่นเรียกเขา
นะครับ เลขเข้าอยู่นะครับ วันนี้ จะได้มาตามต่อนะครับ ถือว่าบ่ได้มาหลายงวดแล้วมาตามต่อขอโชคลาภขอเพิ่งบุญบารมีนำเจ้าพ่ออ่างคำผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ของงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ที่ได้ขอเลขธูปและ เขย่าเซียมซี่นะครับ ให้เจ้าพ่อเป็นคิดเลขธูปให้ เขย่าเซียมซี่เลขที่เขาตัวใดก็จะให้คุณ เบิ่งให้นะครับ
นี่ก็ได้นำน้ำแดงน้ำเปล่าแล้วก็นมแล้วก็ขนมนิดๆหน่อยๆเนาะ มาถวาย
อ่า อืม เพราะว่า
พยานนี้จะเอากลับบ้านด้วยนะคะ
ไป ไปหลายศาลหลายหม่อง อ่าต้นทุนกับบ่มีเนาะครับ ได้ไปไหว้บางคันศาลหม่องละเล็กละน้อยไปนะครับ ต้นทุนกับบ่หลายตามกำลัง ตามกำลังที่ผมกับป้าต้อยพ่อพ่อจะหาสื่อหา ของเซ่นไหว้ไปถวายเพิ่นได้นะครับ
แต่มาลืมเป็นไปไปสู่เด้อ เสียงหยัง คือเป็นหยังอยู่เทิงหลังคา
ยินเลยเลยต่อยได้ยินไป
เออ
ปางเลยมั้ง
วินมาวินลุกลายขึ้นไปดูเพื่อนกันเลย
เออ ได้ยินแล้ว เสียงถูกไหม
อิหยัง
มีคนมากไหม
มีคนมาอยู่เรื่อยๆเดะ ฮะ
ไม่รู้เสียงอะไรนะครับ
ฮะ แต่ว่าลม
ขออนุญาตจุดเทียนก่อนนะ
อาจจะเป็นกิ่งไม้ อาจจะเป็นกิ่งไม้นะคะ มีลมด้วยลมแรง ไม่ได้มาโดนแล้วนะคะไม่ได้มานานแล้วกับศาลเจ้าพ่ออ่าง
สาธุ สาธุ อืม น้ำล่มครับอ่าว่าเป็นไง สาธุ
ไม่มีคนอยาก
เออเป็นหิวน้ำ
น้ำ
อืม
ข้อยตกใจคือจั่งข้อยได้ยินเสียงช้าง
อืม แต่ด้านโน้นเขากำลังทำฝายนะครับได้ยินเสียงรถเทหิน
ไฟเป็นไฟน้ำล้น
แม่นเขากำลังปรับปรุงฝายน้ำล้น
ด้านหลังศาลปู่นี่ก็เป็น
โอ้ลมลมแรงครับ
ลำน้ำโขง
ลมกระโชกแรงเลย
ข้อยได้ยินเสียงช้างร้องท่านผู้ชมโอ้ห่าเที่ยช้างมานี่ข้อยแล่นก่อนหมู่เลย
เสียงสร้างบ่ อืม
โอ๊ย ข้อยมาบายทางนี่ฮ้อนตั่วเนาะ
โอ้ยตอนเห็นตกใจเลย แต่ว่ามีคนมาเก็บเห็ดเห็ดออก เห็ดของไผ่ออก
ไปดงไปป่าบ่ย้านเด้อค่ะท่านผู้ชมเอ้ยหมู่หลายหลาย หลายก็อยู่นำบ้านในดง
อธิษฐานบอกกล่าว ไปพร้อมๆกันนะครับ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโต นะโมตัสสะภะคะวะโต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอีนี่เวียนเทียนก็เป็นแบบนั้น
สาธุเออคล้ายๆเป็นเลขสี่หรือเลขเจ็ด
อ๋อ
นะครับ
เอามาวินตั้งเทียนเทียนคือไปยังสั่นเอา
อืมว่าปริศนาเป็นเลขด้วยนะสาธุเด้อเจ้าพ่ออ่างคำผู้ศักดิ์สิทธิ์มื้อนี้ลูกหลานช่องมาวิน
สาธุ
Channel พร้อมด้วยปอย Channel ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้มาขอเพิ่งบุญบารมีนำเจ้าพ่ออ่างคำผู้มีหูแก้วตาทิพย์ผู้มีความศักดิ์สิทธิ์ผู้มีบุญญาธิการมื้อนี้ลูกหลานก็มาหาแนวทางมาหาเลขเด็ดเพื่อเป็นสะพานบุญเชื่อมไปให้กับ เอฟ ซี ทางบ้านทั่วโลกที่เพิ่นกำลังรอชมรอคอยรอติดตามอยู่ในขณะนี้ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภก็ให้เจ้าพ่อเปิดโชคเปิดดวงชะตาให้เพิ่นเด้อเจ้าพ่อเอ้ยให้เพิ่นมีโชคมีลาภถือเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามโตตรงๆเรื่องงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่เด้อเจ้าพ่อเอ้ยเพิ่นก็ได้มีเงินมีทองเอ่อมาร่วมเอ่อสร้างบูรณะศาลเจ้าพ่อให้เจริญรุ่งเรืองให้งดงามกว่าเก่าให้ได้แตกสามโตตรงๆเด้องวดนี้เจ้าพ่อเอ้ยสาธุเทียนมันเอ็นนะครับเทียนเอ็นนะสาธุ
ทุกองค์ทุกตนอยู่ณสถานที่ศาลเจ้าพ่ออ่างคำหม้องนี้มื้อนี้ลูกหลานมาขอเลขเด็ดขอเลขโชคให้เจ้าพ่อหยิบเลขธูปออกมาให้แหน่เด้อสามตัวตรงๆของงวดวันที่หนึ่งสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้เด้อเจ้าพ่อเด้อสาธุ
สาธุได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจุดเลยนะครับลมทางนั้นลมแห้งครับเพราะว่าลมขึ้นมาจากน้ำเสียว
เป็นความเสียว
เป็นลำน้ำเสียวนะครับ ไม่มาบายแล้วอ่อนเลย ที่ว่าบ่บอก บายครับ สาธุ ไปเขย่าเซียมซีเลย เสียงรถ
แต่ยามคืนถึงแลนเลยเด้
รถดำเป็นเทหิน รถดำเทหินนะครับเป็นหินก้อนใหญ่เป็นภูเขาขนาด
อ๋อ
เป็นเด็ดฝายนะครับ
เด้อ
ไม้แรก ไม้แรกนะครับเจ้าพ่อ ไม้เลขสามนะครับ ไม้เลขสามนะ ตกใจเลย ไม้ที่สองครับ ไม้เลขสามอีกแล้วครับสามสาม ไม้ที่สามนะครับ นะครับเจ้าพ่อ หมายเลขหนึ่งครับ หนึ่งกับเจ็ดพี่น้องกันนะครับ
สามสามหนึ่ง
สาม สามหนึ่งหรือสามสามเจ็ดนะครับ สาธุ
สามสามหนึ่งหรือว่าสามสามเจ็ดนะคะ ก็เลขธูปเนาะค่ะ
ลูกกำลังไหม้ได้สองตัวนะครับ
เอาเลย
อากาศเย็นดีครับที่ตอนนี้ บรรยากาศเหมือน เหมือนฝนจะหมดหรือหรืออะไรประมาณนั้นนะท่านผู้ชมเพราะว่ามันเหมือนคล้ายๆกับ
ปลายฝนต้นหนาวแบบนี้เนาะ
ลมหนาวเย็นๆยังไงไม่รู้คล้ายๆ ป่าสิบืนเต้นลมนะครับ แต่ว่าหันฝนเบิดช่วงนี้นี่ ผมว่าบ่ได้กินข้าวหรอกครับเพราะว่า หน้าบางไฮบางแปลงบางพื้นที่บางหมู่บ้านกับบ่มีน้ำนะครับ ลำเสียวอยู่มีน้ำกับโกนโซโวอยู่น้ำกับบ่หลายนะครับ ลำห้วยก็คือกันนะครับ คงภาวนาให้
แต่ว่าปีนี้แล้งเนาะ
เทพบุตรเทวดาเด้อฝนฟ้าตกมาใส่เขาใส่
ปีนี้แล้ง ไปตกแต่ทางพุ่นนะทางเพิ่นท่วมนั่น
ลำห้วยลำเสียวให้เพิ่นได้ อุดมสมบูรณ์เขาน้ำสามปลามีน้ำ ก็ได้เป็นเม็ดเป็นห่วงให้ชาวนาได้กินข้าวเด้อ คุณเทวดาเลย
ทางเพิ่นบ่อยากให้ตกก็ไปตกเพิ่นบ่ท่วมเพิ่น ทางภาคเหนือบ่
คือนี่แหละครับสภาวะโลกร้อนนะครับมันเอาแน่นอนบ่ได้นะครับธรรมชาติแต่ที่แน่ๆที่เอาแน่นอนได้วันนี้ก็คือตัวเลขนี่นะครับ
ตัวเลขตัวเลข
สามโตปังๆแค่นะครับ
ถูกเลขเซียมซีอิหยังก่อน
สามสามหนึ่ง
สามหนึ่งหรือสามสามเจ็ดนะคะหนึ่งกับเจ็ดพี่น้องกันโรงเรียนมาวินอะไรที่ว่าไม่รู้ไปเรียนที่ไหนนะมาวินโรงเรียนมาวินเรียนจบมาจากไสกับบ่ฮู้ว่าซั่นนะจ๊ะ
มันจะคล้ายๆกันนะครับ
ไปไปจบมาจากไส
อันนี้ อันนี้อันผมก็เรียนมาเองนะครับ
ครูคันว่าครูทางใดสอนเนาะว่าซั่น
เรียนมาเองเป็น
ทางป่านะไปเดี๋ยวของมาเบิ่งเลขธูปเนาะค่ะเนาะลมแรงย้านเลขธูปล่ม
ไปนะครับ ไปดูเลขธูปแล้วก็จะได้กราบลาปู่กับว่าลาเลยเดี๋ยวไปหาเก็บเห็ด
ได้มาแล้ว
เออขอขอเห็ดปูเป็นไปป่นไปแกงพอได้มีแนวกินอยู่นี่บ้านมีแนวกินครับบ้านได้กินข้าวหิวข้าวละเดี๋ยวอันหาเก็บเห็ดปูเห็ดเขาไข่ปูเห็ดไข่พะนะ
แม่น ไข่
ก็เห็ดปูเห็ดก็เห็ดละเห็ดเขาไข่
ป่น ป่นแบบใดมันแซ่บเอาป่นแบบใด
ป่นแบบมนๆ
ป่นเห็ดเข้าไข่เอาไปเสียบไฟแล้วก็ย่าง
อืมป่นบักพริกเป็นนะครับป่นเอาพริกเป็นหอมแดงกระเทียมและเห็ดนะครับ ไปย่างย่างไฟเตาถ่านเฮาย่างมันนี่ก็จังเอามาเอาจังเอามาฝากมาตำมุนๆแล้วจังไปป่นเอาน้ำปลาแดกใส่จักหน่อยน้ำปลาร้านะครับ
บ่แล้วหิวข้าวไปไปเนาะค่ะท่านผู้ชม
อืม เดี๋ยวสิขอปูเพิ่นจะสี่ห้าดอก
ข้อยหิวข้าวแล้ว
พอได้ไปป่นอยู่ครับไปนะครับไปนะครับท่านผู้ชมก็จุดธูปขอกับเจ้าพ่อเรียบร้อยแล้วนะครับธูปไม่ใกล้จะหมดแล้วไปไปดูเลขธูปด้วยกันนะครับผมนะครับเลขธูปศูนย์ห้าเก้านะครับเลขธูปครับศูนย์ห้าเก้าหรือศูนย์ห้าหกนะครับก็ขอให้ปังๆเฮงๆรวยๆกันสุขสุขคนเด้อครับสำหรับการมาขอโชคลาภนำเจ้าพ่ออ่างคำในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับโชคดีปังๆกันทุกท่านทุกคนครับ
นะคะเดี๋ยวจะดูเลขธูปด้วยกันเลยนะ เลขธูปที่มาจุดขอ เลขธูปที่ได้ เลขธูป
ตรงจานนี้คล้ายๆเห็นเป็นตัวเลข ใช่ไหมครับนี่
เลขธูปที่ได้นะคะศูนย์ห้าเก้า
นี่ครับ เป็น
ศูนย์ห้าเก้านะคะ
หนึ่งหนึ่งแปด แล้วก็มีหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ
เด้ อ
ไอ้ตรง
ปังปัง
โง่โง่
เด้อ
โง่อยู่ในจานนี่ คันเบิ้งกับข้างจะเป็นเลขหกนะครับ
ขอ
หรือเลขเจ็ดประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวเลขก็
โชคดี
เบิ่งไว้เป็นแนวทางนะครับ
นะคะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับท่านผู้ชม
ศูนย์ ศูนย์ห้าเก้าศูนย์ห้าหกนะคะ เด้อ บ้านผมเพิ่มผล วิ่งตกวางครับ
ทางโน้นก็เป็นเป็นลำน้ำเสียวนะครับ โอ้ยจิ้งจก ไปแล้ว ร่มเย็นสบายเลยครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมาดูด้านหลังศาล ได้ยินเสียงลมไหมครับ เย็นสบายเลยนะครับ ลำเสียวก็ยังโกนโซโวอยู่ครับน้ำนี่น้อยๆนะครับ ปกติน้ำจะเยอะนะครับ ลมแรงมากเลยครับ นะครับจะได้กราบลาปู่ท่านไปแล้วนะครับท่านผู้ชม สำหรับการมาขอโชคลาภเลขเด็ดของงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับเจ้าศาลเจ้าพ่ออ่างคำวันนี้นะครับ ก็กราบลาท่าน ตอนนี้เลยนะครับขอให้ ลูกหลานเดินทางกลับบ้านปลอดภัยเด้อเจ้าพ่อเอ้ย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องทางทีมงานด้วยนะครับ มาวิน Channel ป้าต่อย Channel แล้วก็นุ่มอาร์มคนเดิมบ่าวแพ็ค Channel น้องน้ำ Channel และแหน่งแน่งพ่อทองแหล่คนเดิมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆ ที่ไปหาโชคลาภตามศาลต่างๆได้ก่อนใครเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้พีนี้นะครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม